ค่ะวันนี้ก็จะมาสาธิตการชงกาแฟดริปนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ขาดไม่ได้เลยคือแก้ถ้วย dripper นะคะ อันนี้ได้ตาไก่มาจาก ลำปางนะคะ แล้วก็กระดาษกรองนะคะสามารถหาซื้อได้จาก Shopee หรือ Lazada นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะคะ ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ถ้วยกาแฟรองนี่นะคะ มันก็อันนี้จะเป็นแบบรูเกลียวๆมันจะมีแบบก้นเหลี่ยมก็มีนะคะ อันนี้ครูยืนเลือกก้นรูเดียวนะคะอ่ะ เสร็จแล้วเราก็กระดาษกรองที่ได้มาแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ บางที่เนี่ยก็บอกว่าราดน้ำลงไป แต่ครูยูไม่ราดนะคะ อันนี้เมื่อเราบดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะบดแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเปิดออก นะคะ เราก็นี่ได้กาแฟขอดมก่อน อันนี้เป็นกาแฟรักป่าอมก๋อย หอมมาก ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะ ก็เทลงไป ก็เท่ากับ ชงหนึ่งครั้งครูยูก็จะประมาณ1กำมือ1กำมือตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเอาน้ำร้อนมาเทนะคะบางคนก็อาจจะมีกาใส่กาแฟร้อน ยิ่งน้ำร้อนจัดๆยิ่งดีนะคะ ยิ่งน้ำร้อนจัดๆมันจะเข้มนะคะ เราก็ เทน้ำลงไปเลยนะคะร้อนๆจัดการดำๆนะคะ เอาขนาดไหนนะคะ ก็หนึ่งครั้งก็จะเข้มเราก็รอให้มัน นะคะ ให้มัน ไหลลง นี่นะคะ รอ นะคะ ได้กลิ่นอายไหม หอมมาก ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือหอมสุดๆค่ะ หอมจริงๆนะคะ เพื่ออรรถรสของการ กินกาแฟนะคะ เราควรจะมี ถ้วยชุดกาแฟที่มัน เก๋ๆนะคะคือครูยูก็เลือกชุดกาแฟตราไก่ นะคะ ใครสนใจก็นะคะ แนะนำเลยร้านที่เกษมนะคะ เสร็จแล้ว ว้าว เราก็จะได้กาแฟ อันนี้เป็นคั่วกลางนะคะ ไม่ใช่คั่วเข้ม นี่นะคะ ได้มาแล้ว หอมมากนะคะ กาแฟรักป่า